ที่นี่เราแปรรูปปลาหมึกอย่างเดียวเลยค่ะปลาหมึกกรอบทำมาจากปลาหมึกกล้วยค่ะจำนวนออยู่ที่ประมาณแห้งนะคะ ห้าถึงเจ็ด ตัวโล แล้วก็เป็นปลาหมึกของต่างประเทศ เราไม่ได้ใช้ปลาหมึกของไทย เพราะว่าปลาหมึกของไทยเนี่ยความหนาไม่ได้ แล้วก็ตัวค่อนข้างเล็ก แล้วเวลาทำปลาหมึกกรอบเนี่ยก็จะมีกลิ่นค่อนข้างกลิ่นคาวค่อนข้างแรงกว่าปลาหมึกต่างประเทศค่ะ ตอนนี้ส่วนใหญ่ที่วงการที่ทำปลาหมึกกรอบก็จะใช้ปลาหมึก ที่เรียกโดยทั่วกันว่าเปรู เนื้อสัมผัสโดยการที่เราทำปลาหมึกกรอบแล้วน่ะมันจะทานได้อร่อยกว่า แล้วก็ผู้บริโภคก็ชอบมากกว่า ตัวเบกกิ้งโซดาที่เราใช้ก็จะเป็นตัวเบกกิ้งโซดาที่เป็น food grade ที่ได้รับการตรวจแล้วก็ยอมรับกับพวกสถาบันต่างๆแล้วปลาหมึกเราก็มีผลตรวจผู้บริโภคบริโภคได้โดยที่แบบว่าไม่มีสาร ก่ออันตรายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ลูกค้าของทานทะเลส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกบริษัทที่นำไปประกอบพวกอ่ะอย่างเช่นสุกี้ร้านคั่วไก่ ร้านเย็นตาโฟแล้วก็ภัตตาคารที่นำไปประกอบอาหารอะไรพวกนี้ค่ะ
ปลาหมึกกรอบก่อนที่จะนำมาทำอาหารก็ควรที่จะนำไปล้างทำความสะอาดและผ่านความร้อนด้วยนะคะ